สวัสดีครับกับผม napno และที่ผมบอกว่าสปอยซีรีส์พิสดาร EP 8 part 2จะมาวันที่ 17 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2566 นะ ทีนี้ผมบอกไปแล้วใช่ไหม ทีนี้ผมจะบอกคุณว่า
ตอนนี้นายไม่มีความ
ซีรีส์พิสดารเนี่ย
เฮ้ยไม่คุย
มันทำแล้วไม่มียอดวิวใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมจะเพิ่มการตัดต่อเข้าไป
ผมติดต่อพ่อไม่ได้มา2 วันแล้ว
มันเพิ่มเราไม่มียอดวิวก็เพิ่มการตัดต่อเข้าไป
นายรู้สึกไหมว่าเจ้า
แค่นั้น เราก็อาจจะได้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้น แต่ผมไม่มั่นใจหรอก ไม่ใช่หรอก ถ้าเกิดเราทำให้ซีรีส์อ่ะมันสนุกได้อ่ะ ก็เป็นบุญแล้ว ซีรีส์พิสดารนี่ มันกากครับ ถ้าเพิ่มการตัดต่อเข้าไปก็กาก เพราะฉะนั้น ซีรีส์พิสดาร EP 8 part 2จะลงวันนี้ครับ
ผู้เล่น9เจ้า9เสมอกัน
ถ้าเกิดยิ่งกากผมก็ไม่รู้ เพราะผมจะไม่ตัดแล้ว ผมขี้เกียจแล้ว
ดูสิ
เราไม่มีอะไรแล้ว
คุณราช
อย่าลืมมารับชมกันด้วยนะครับ คืนนี้เตรียมตัวกัน เออ